สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้อยู่กับเกษตรน้องใหม่ครับ มื้อนี้ผมมาอยู่โคราชครับผม ผมพาทุกคนมาอัปเดตผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับนี่ครับ อยู่ทางหลังผมนี่นะครับ อายุหนึ่งเดือนครับผม อันนี้เอามาจาก ของเกษตรตัวน้อยนะครับเด้อ เมื่อวานนี้ผมพาไปอัปเดตอยู่สวนพ่อตาครับอยู่สุรินทร์เนาะอันนั้นของ จากสวนพี่เพ้นครับ อันนั้นอายุได้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ แต่ตัวนี้อายุ หนึ่งเดือนครับ เดี๋ยวผมพามาอัปเดตครับ อันนี้อยู่โคราชด้วยครับเด้อเอามาจากสวนของ เกษตรตัวน้อยครับผม อันนี้ปลูกอยู่หน้าบ้านครับนี่ฮับแสงแดด ก็คือต้นผักสาบหรือว่าผักอีนูนนี่เขา ชอบความชุ่มชื้นนะครับ แต่ว่าบ่ชอบแฉะนะครับเนาะ แล้วก็ ต้องมีแสงแดดให้เขา สังเคราะห์แสงนะครับนะ อันนี้ผม <laughs> มีเลี้ยงไก่สดไว้นะ อันนี้ปลูกไว้สี่ต้นครับไว้หน้าบ้านเนาะ ไว้เฮ็ดซุ่มตรงนี้นะครับ เวลาไผไปไผมาได้เห็นหน่วยมันนะครับนะคันว่าเป็นพันธุ์ทวายแท้อีออกทั้งปีครับ มาเดี๋ยวผมพามาอัปเดตครับว่าต้นใหญ่ปานใดแล้วนะครับเนาะ มาเนาะ ไก่กับขันดีแท้ มามาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ ความสูงของเขาเนาะบ่ฮู้ว่าเห็นบ่ นี่ครับ ได้ประมาณแอลผมแล้ว เนี่ยครับเนาะ อันนี้ผมถ่ายกล้องหน้าเนาะเดี๋ยวผมมีเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้เบิ่งได้เห็นชัดๆครับผม นี่ครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับผม อายุหนึ่งเดือนครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ตอนซื้อมานะครับ เขาก็จะมีหน่วยนะแต่ว่าตอนนี้หน่วยเขา เหี่ยวไปแล้วนะครับเนาะเหี่ยว หน่วยเหี่ยวไปแล้ว แต่ว่าต้นเขานี่ยัง ต้นยังสมบูรณ์อยู่ครับนี่เนาะ นี่ครับ นี่เขาได้แสงแดดเขาก็สังเคราะห์แสงแล้วก็ จะมียอดครับเห็นบ่ยอดยางงามนี่ครับนี่ เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตาม ตามซุ่มตามกิ่งไม้ที่เขาเฮ็ดไว้นะครับเนาะ อันนี้คือต้นหนึ่งนะ อันนี้ผมปลูก ปลูกแบบปลูกในกระถางนะครับนะ เพราะว่าจะได้คุ้มปุ๋ยคุ้มดิน คุ้มหญ้าง่ายครับ อันนี้ต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเบิ้งต้นพุ่นอีกต้นหนึ่งครับ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ ตรงกับวันที่ห้านะ ชาวบ้านก็ออกมาพัฒนาถนนหนทางนะครับ นี่ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ แต่ต้นนี้ตอนซื้อมาบ่มีหน่วยครับผม นี่ยอดเขา เขาก็แตกขึ้นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้เลี้ยงปุ๋ย เพราะว่า ดินที่เขาใส่ไว้นะครับ เป็นดินเกษตรนะ ก็จะมีแร่ธาตุแล้วก็มีอาหารอยู่ในดินอยู่นะครับ ผสมหลายอย่างครับ ผสมหลายสูตร ก็เลยยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ นี่พาเบิ้งยอดเขา ยอดแบบสมบูรณ์มากครับของเกษตรตัวน้อยนะ แบ็กกราวข้างหลังก็เป็น ไก่สนครับ ไก่สนเป็นของน้องซ้ายครับผม เอามาเลี้ยงไว้นะ แต่ว่าได้เอาไปตีใส่แล้วครับบ่มีเวลาเอาไปทดสอบครับผม นี่ให้นอกเลี้ยงหน่อยนึงไก่ครับ ไก่สนครับ มีอยู่ ขังไว้มีอยู่สองตัวครับ นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่ง ซูมเข้าไปใกล้ๆกัน ห้องดีครับ นี่ แต่บ่ฮู้ว่าตีไปดีบ่นะครับนะ นี่นอกเรียงหน่อยนึงนะครับนะ โอเค นี่กลับมาเบิ้งผักสาบหรือว่าผักอีนูนของเขาต่อครับ อันนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ผมพามาเบิ้งมาอัปเดตผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ อายุหนึ่งเดือนครับยางสวยเลยครับ ของเขานี่คือต้องดินต้องชุ่มชื้นนะครับ นี่ อันนี้คือต้นแม่เขาเนาะ นี่เขาก็เริ่มแตกออก นี่ครับ เขาก็แตกออกแล้วเนาะ อันนี้คืออายุหนึ่งเดือนนะครับ จาก เกษตรตัวน้อยนะครับผม อ่ะ อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ผมปลูกในกระถางนะครับ ตอนแรก ผมเอา ล้อยางมา แม่บอกว่า น้ำมันบ่ออกว่าซั่นคือหดน้ำแล้ว ทดสอบลองเบิ่งแล้ว คือน้ำบ่ไหลออกครับ เพราะว่ายางเขาอุ้มน้ำเนาะ คือเขากั้นบ่ให้น้ำออก คันเป็นอิฐบล็อกแบบนี้ครับ หรือว่าเป็นท่อซีเมนต์นะครับ น้ำเขาที่ไหลออกด้านข้างนะครับ เขาเจาะหูได้ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่สามครับที่ผมพามาเบิ่งนะ นี่ครับ ตอนแรกต้นน้อยๆเพิ่นเฮ็ดกิ่งตอนไว้ บ่แม่นกิ่งตอน กิ่งช้ำครับ นี่กิ่งช้ำไว้ก็อีได้ประมาณนี้ แล้วก็แตกออกมาครับนี่ ได้น้ำครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปุ๋ยนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ อันนี้ให้ กินปุ๋ยจากดินเกษตรก่อนนะ ดินเกษตร ที่เขาซื้อมานะครับ ยอดก็สวยงามแบบนี้ครับ สมบูรณ์ครับ อันนี้สูงประมาณไหนประมาณหกสิบเซนครับ หกสิบเซน อายุเดือนหนึงในหกสิบเซนนี่ถือว่า สมบูรณ์ครับนี่ครับนี่เขาเริ่มมี มือมี นี่ครับ เริ่มจับเริ่มเลื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่คอยเบิ่งว่าปีใหม่ผมมีกลับมาอีกทีนึงนะ อันนี้คือวันพ่อวันที่ห้าธันวานะครับ ความสูงปานนี้นะครับหกสิบเซน หลังจากผ่านไปอีกประมาณเกือบเดือนที่สูงประมาณใดนะครับเนาะ อันนี้คือผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ เพื่อนบอกว่าออกทั้งปีนะครับผม กะยังบ่เสียครับว่าออกทั้งปีหรือเปล่า เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนบอกว่าผักตัวนี้ออกได้ปีเดียวครับ หมายถึงว่าประมาณหน้าแล้งครับตั้งออกหน่วยออกผลเนาะอันนี้คือเป็นพันธุ์ทวายครับออกทั้งปีครับ เราต้องเฮ็ดให้ออกทั้งปีให้ได้ อันนี้คือพันธุ์ทวายครับ เพราะว่ายังของเกษตรตัวน้อยนี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดออกได้ทั้งปีนะ แล้วคันออกได้ทั้งปีหรือออกลูกดก ผมก็ที่ขยาย ต้นพันธุ์ขายให้ ผมก็ที่ขายบ่แพงดอกเพราะว่าผมก็เห็นใจ ผมก็ซื้อมาหลายเจ้าหลายนี่คือกันแต่ผม บ่ฮู้ว่ามันสิออกลูกออกอหย่างหรือเปล่านะ ผมก็ซื้อมาหลายครับไอ้ต้นนี้เก็บบ่รอดครับผมนี่เห็นบ่ บ่ยอมเลื่อยไปน้ำมูเลยครับนี่ใบก็เริ่มแบบที่รอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับ เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามีอหย่างมาคุยมาเคลียร์เขาเนาะแล้วก็ ดินตรงนี้เหมือนเหมือนมีมดแดงครับ มดแดงไฟมดแดงยังบ่นี่ครับ เขาไปกัดกินรากข้างใต้ครับเฮ็ดให้เขา บ่สมบูรณ์คือหมู่ครับแล้วก็บ่ได้รับแสงตอนนี้คือแสงยังบ่มาเนาะตอนเช้ายังบ่มา ก็ได้แต่แสงแดดแบบแก่ๆเนาะแต่ก็คิดว่าน่าจิรอดอยู่ครับ แต่ก็คือมันต้นน้อยกว่าหมู่นะครับนี่อันนี้ตรงนี้คือตายไปแล้วเห็นบ่ ตรงนี้ตายไปแล้วเดี๋ยวคอยบำรุงดูแลกันไหม ขั้นตายยังไงเดี๋ยวก็ผมมีนัดกับเกษตรตัวน้อยอยู่ตอนแรกนัดเพิ่นไว้วันที่สี่ครับพอดีว่าเฮ็ดน้ำให้พ่อตาเลยไปหาเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวปีใหม่ขอเพิ่นไปเบิ่งไหมแล้วก็อีซื้อต้นพันธุ์มาเพิ่มครับ เพราะว่ามันมีบอนหลงอยู่เนาะฟังฝุ่นก็มีครับ ถ้าได้หน่วยได้อย่างดีดี ก็จะเอามาลงเพิ่มครับผม แล้วพอมีคนเห็นผมปลูกเนาะเพิ่นก็สั่ง ให้ซื้อมาให้แน่จากซี่ต้นเอาจังซี่แหละซั่นเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมให้เบิ่งบรรยากาศนี่ครับอันนี้คือหน้าบ้านผมเนาะผักหวานนี่คือเกิดขึ้นมาเองนะครับ นี่ครับ เป็นผักหวานปลานะครับเนาะ ผักหวานอยู่มาก่อนบ้านนะครับ ก็เลยบ่ตัดนะครับเนาะอันนี้เป็นต้นน้อยนะครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็นเป็นบ้านนะครับ นี่ก็เป็นที่จอดรถนี่ฝั่งนี้ครับที่ผมปลูกผักสาบหรือผักอีนูนครับคันใหญ่ขึ้นมานี่ครับผมมีเฮ็ดซุ่มขึ้นมานี่ครับนี่ขึ้นมานี่เลยนะครับเนาะ นี่สี่สี่ต้นเนี่ยคิดว่าได้ข้างข้างนึงอะครับ แล้วก็จะมีหน่วยมีอย่างอยู่ประมาณนี้นะครับแต่คันได้หน่วยได้อย่างดีก็อาจจะขยายออกมานี่ครับ ขยายมาให้ติดหัวนี่เลยครับนี่ ก็อีได้อีกหลายต้นอยู่อีได้นี่ เพิ่มอีกหนึ่งต้นสองต้นนะ สามต้นสี่ต้นก็ได้เพิ่มอีก สี่ต้นนะครับเนาะผักสาบหรือว่าผักอีนูนนี่เขาบ่ได้หงำบ่ได้อย่างพืชชนิดอื่นเนาะสามารถอยู่กันได้นะครับเนาะบ่เหมือนไผ่ถ้าไผ่นี่คือปลูกแล้ว ต้องได้แต่ไผ่อย่างเดียวนะครับเนาะอันนี้คือผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับพามาอัปเดตนะครับเนาะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่คันบ่ได้สอบไก่สนก็ อยู่ทางหลังเลยครับนี่ไก่สนก็มี อ่านี่ครับอันนี้ นี่ต้นนึงนะครับนี่ก็อีกต้นนึงนะครับ ฝั่งพุ่นก็ ต้นนึงครับแต่ว่า ต้นนี้ ต้องดูแลอย่างดีครับอาจจะรอดหรือบ่รอดนะครับนะเดี๋ยวค่อยไปขอจาก เกษตรตัวน้อยไหมนะครับอันนี้คือต้นมะม่วงผมตัดไว้เพราะว่า จะได้ให้เขาฮับแสงแดดนะครับเนาะนี่ ผักอีนุนตรงนี้เขาชอบแสงแดดก็เลยต้อง ไก่ขันมาแทรกหน่อยนึง ก็ชอบแสงแดดนะก็เลยต้องตัดนะครับนี่พอตัดแล้วเห็นไหมเขาก็เริ่มแตกออกมาอีกแล้วครับเห็นไหมนี่นี่ ต้นมะม่วงครับแต่ว่าไม่ค่อยได้หน่วยปานใด นี่ให้เบิ้งนะครับการปลูกของผมนะผมใส่อิฐบล็อกเก่าๆนี่นะครับนี่ มากั้นไว้การที่กั้นแบบนี้คือให้ดินเขานี่ ไก่แตกละให้ดินเขาพูนขึ้นมานะครับเนาะคันคันว่าเอาอิฐบล็อกวางเวลาหดน้ำเนี่ยดินเขาก็อาจจะ พังทลายลงไปเนาะอันนี้คันเขามีอิฐบล็อกนี่ดินเขาก็ยัง พูนอยู่นะครับนะคันดิน มันพองไปหรือว่ามันลดน้อยลง เขาก็สามารถเอาดินมาใส่เพิ่มได้ครับนี่เห็นปะมีเตรียม เป็นดินเกษตรนะครับเนาะนี่จังนี่ เพราะดินเกษตรนี่ดีอย่างหนึ่งคือเขามีปุ๋ยมีอย่างอยู่ในนั้นแล้วนะครับเนาะเขาอาจจะบ่ต้องเร่งปุ๋ยหลายนะครับเนาะ คันเร่งหลายดินเขาอาจจะเค็มครับอันนี้ผม ผมจะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะผมให้ได้จากประมาณ สามเดือนก่อนผมมีใส่ปุ๋ยแต่เกษตรตัวน้อยบอกว่า ได้เดือนหนึงก็สามารถ นี่ไก่ก็อยากคุยน้ำได้เดือนนึงก็สามารถใส่ปุ๋ยได้แล้วครับแต่อันนี้ผมยังคิดว่าใส่นะเพราะว่าผมใส่ดิน ดินเกษตรนะครับนะลำต้นเขาอายุหนึ่งเดือนนะครับผมเนาะ มะระขี้นกนะครับปลูกแซมไปน้ำกันให้คุ้มดินไปน้ำกันครับผม โอเคเดี๋ยวผมพามาอัปเดตประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพามาเบื้องต้นผักหวานจังหน่อย นี่ครับ ไก่ตัวนี้คือบ่ขันเลยนะนี่ครับต้นผักหวานเวลาแม่ขึ้นเก็บนี่ครับสูงสูง ลองอีไส้บันไดขึ้นไปครับนี่ บ่หูเห็นบ่ย้อนแสงนะครับนี่ ผักหวานครับต้นยางใหญ่เลยนี่ ผักหวานบ่ได้ปลูกเลยครับ เป็นผักหวาน ป่าแท้ๆเลยครับนี่ท่านผู้ใดฮู้วิธีขยายพันธุ์ ก็แนะนำผมเลยนะครับอันนี้ย้อนแสงนะผมถ่าย อีกมุมนึงให้เบิ่งครับ เอามุมที่แบบ ได้เห็นชัดๆนะกลับมาผักอีนูนต่อนี่ ขี้เหล็กก็มีครับนี่ ให้เบิ่งมุมนี้ครับนี่ บันไดนี่แม่เตรียมไว้นะครับสำหรับ ปีนขึ้นไปพูนเก็บถึงสูงพูนนะครับพูนนะ พูนนะ ยอดพูนนะครับพูนนะสายไฟพูนนะครับนี่ผักหวานป่าแท้ๆครับผมท่านผู้ใดฮู้วิธีขยายพันธุ์นี่แนะนำผมเลยนะครับอายุ หลายก็ผมอีกผมก็สี่สิบกว่าแล้วต้นนี้ก็อายุมากมากกว่าสี่สิบปีแล้วครับผม ประมาณนี้นะผักหวานครับลืมไปอีกอีก อีกต้นหนึ่งครับอันนี้เอามาจากพี่เพ้นครับผมเอามาจากสุรินทร์ครับ ปลูกไว้อยู่อีกโซนหนึ่งนี่ฟังนี่อันนี้เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหนะอันนี้ก็ เบิดแล้วหน่วยเบิดแล้วครับ นี่ รอบที่แล้วผมก็ใส่ปุ๋ยไปอันนี้ก็ปลูก ในกระถางเหมือนกันครับ อันนี้ก็อายุได้ หลายปีอยู่นี่ครับการที่ปลูกในกระถางนี้เขาสามารถคุ้มดินคุ้มปุ๋ยคุ้มอย่างได้ครับเห็นปะ อันนี้ก็ปลูกมาหนาที่ประมาณ เกือบสิบปีแล้วครับนี่นะ เขาก็ยังอยู่ได้ครับกระถางน้อยๆแค่นี้นึงครับ เขาก็ยังไม่ตายครับรากเขาก็ สามารถเดินในในท่อในอย่างได้นะ ผมก็เลย ได้ผักสาบจากของพี่เพนมา เหลือมาจากของพ่อตาผมก็เลยมา ปลูกไว้ต้นหนึ่งครับนี่ อันนี้อายุประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ ต้นท่อกับ ที่เอามาจากของเกษตรตัวน้อยเลยเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้รับแสงแดดครับคือตอนเช้านี่เขาไม่ได้แดดเนาะ นี่ครับ ก็ได้ความสูงประมาณนี้ครับเนาะ สูงประมาณ เมตรหนึ่งได้อยู่ครับประมาณเมตรหนึ่งครับอันนี้อายุตีไปสองเดือนครับ นี่อายุสองเดือนนะแต่ว่าเขาก็มี ยอดแตกขึ้นไปให้กันครับนี่ ยอดแต่ว่าเป็นยอดน้อยๆนึงครับแต่ว่าเขาก็มี เล็บมี ผมเอื้นเล็บนะเขาก็มีมือมีอย่างนี้จับขึ้นไปเรื่อยๆให้กันครับ ก็ถือว่ารอดอยู่ครับแต่ว่า ต้นน้อยๆเขานี่ครับ ต้นสาขาที่เขาแตกไปนี่ ยังต้นน้อยๆอยู่เลยครับนะแตกอยู่อันเดียว อันนี้ยอด ยอดผักตำลึงครับ ผักตำนินบ้านเขาอันนี้เป็น มะระขี้นกนะครับเนาะ โอเคกับประมาณนี้ครับ อันนี้อายุ สองเดือนจากสวนพี่เพนนะครับ อันนี้ไม่ได้รับแสงแดดเนาะเห็นปะ ที่มีต้น มะม่วงหาวมะนาวโหนี่บังอยู่นะครับ อันนี้ก็ปลูกลงกระถางให้กันครับ นี่ แต่ว่านี่เป็นบอซีเมนต์ครับผม บ่อใหญ่กว่าอันนั้นหน่อยหนึงได้ดินหลายกว่า โอเคกับประมาณนี้ครับ ผมพามาอัปเดตนะครับ ว่า ผักสาบหรือว่าผักอีนูนที่ปลูกไว้ เดือนหนึ่งนี่ ใหญ่ปานใดนะ โอเค ถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับเด้อผมจะอัปเดตให้เบิ่งว่าผมปลูกนี่ ที่ได้หน่วยแท้ๆหรือบ่ได้นะครับเนาะเบิ่งไปนำกันครับ ผมก็ยังบ่ฮู้ว่าที่ได้หรือเปล่านะครับเนาะ ผมก็ทดลองไปได้ครับ ผมเอาอีกเจ้านึงมาบ่ขอเอ่ยชื่อครับ อันนั้นคือตายเรียบเลยครับ ผมปลูกเท่าใดก็ตายครับ ซื้อมาหลายซ้ำเบิดไปเป็น เจ็ดแปดพันครับ อันนี้ผมเอาของเกษตรตัวน้อยมา สามารถเอ่ยชื่อได้ เพราะว่าผม ผมให้เป็นอาจารย์ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์แบบ แท้แน่นอนนะครับ แต่ผมติดตามเพจของเพื่อนมา เห็นของเพื่อนเฮ็ดได้โอ้ได้หน่วยหลายดีครับ ผมก็เลยขอพันธุ์บ่แม่นขอหรอกซื้อพันธุ์มาลองปลูกครับ แล้วผมก็จะไป เยี่ยมชมสวนของอาจารย์คือกันนะครับ ของอาจารย์เกษตรตัวน้อยนะคันผู้ใดอยู่ในวงการของผักสาบก็น่าจะรู้จัก เกษตรตัวน้อยดีนะครับ ลองไป search เบิ่งในเพจหรือว่าใน YouTube นะครับนะเกษตรตัวน้อยครับผมก็จะเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นลงคลิปเรื่อยๆครับเพิ่นจะได้หน่วยบางอย่างหลายเลย ผมก็จะเฮ็ดให้ได้หน่วยคืออาจารย์นี่แหละครับ ถ้าอาจารย์เบิ่งอยู่ก็ซอยแนะนำผมได้เลยครับนะ นี่ต้นนี้ ที่รอดบ่รอดนะครับเนาะ ผมช่องเกษตรน้องไม้ครับผมซื้อกับคล้ายๆของอาจารย์เกษตรตัวน้อยนะผมซื้อว่าเกษตรน้องไม้ครับเพิ่งมาหัดเฮ็ดเกษตรเนาะผมก็เฮ็ดงานโรงงานครับ ผมก็เลยมาทดสอบ ปลูกผักอีนูนครับเพื่อได้ผลผลิตดีค่ะอาจที่ ออกมาเฮ็ดเนาะนี่ไก่เขาอยากคุยน้ำเฮาครับเอาเอาซ้ำนี้นะครับผมก็โม่มาสิบกว่านาทีแล้วนะครับเนาะยังไงก็ซอยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมเลยนะครับเกษตรน้องไม้ครับผมกับการปลูก ผักสาบหรือว่าผักอีนูนครับแล้วก็มีไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะมีพืชอยู่สองชนิดนี้ที่ ผมกำลังจับอยู่นะครับเนาะ แต่ว่า พืชตัวนี้เป็นผักป่าหากินยากครับแล้วก็ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็เป็นไผ่ที่สามารถกินดิบได้ครับแต่ว่าก็บอกยังไม่ค่อยมีคน เห็นด้วยเท่าใดที่จะให้ปลูกนะครับเพราะว่า เพิ่นบอกว่ากินพื้นที่นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันว่ามันจะกินขนาดใดนะครับเนาะโอเค โอเคกับประมาณนี้ครับสำหรับการพา ชมผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะนี่ แม่นผมปลูกดอกผมให้แม่กับพ่อดูแลให้นะครับเนาะเพราะว่าผมต้องไปเฮ็ดงานอยู่ สมุทรสาครนะครับ เดือนหนึงผมยังได้กลับมาเบิ่งทีนึงนะครับเนาะนี่ กลับมาเราเห็นการเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับเนาะประมาณ เกือบเมตรแล้วครับหกสิบเซนห้าสิบ หกสิบเซนนี่ประมาณนี้ก็ ชื่นใจแล้วครับ ต่อไปเราต้องคอยเบิ่งว่าที่ได้หน่วยหรือเปล่านะตอนนี้ก็มีรถโดยสารมารับคนนะครับ ก็มีไก่ขัน อยากคุยนำเฮาครับ ไก่สนครับเพื่อนผู้ใดสนใจไก่สนครับนี่ข้างหลังผมเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับช่องเกษตรน้องใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตใหม่นะครับ ปีใหม่มาอัปเดตใหม่ครับผม โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ เกษตรน้องใหม่อย่างผมได้นะครับ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ